ก็ ใช่ค่ะวันนี้หนูหยกธนรบพลันชัยก็ อยากจะมาชี้แจงเรื่องการมอบตัวที่ได้เสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกสม.เองก็ยืนยันว่า เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าสิทธิพื้นฐานในการเรียนของเด็กต้องมาก่อน แล้วก็ หนูก็ได้ทำการจ่ายค่าเทอมแล้ว แล้วก็ หนูก็ได้เรียนมาหนึ่งเดือนแล้วก็แบบ เดือนหน้าเนี่ยก็จะสอบอยู่แล้ว แต่ว่าทางโรงเรียนอยู่ๆก็มา ให้ออกบอกว่าไม่ใช่นักเรียนตนเองตั้งแต่แรก แต่ว่าได้ จ่ายค่าเทอมแล้วก็ได้เรียนมาจนจะถึงเวลาที่จะได้สอบแล้ว แล้วก็ ในส่วนที่หนู ยืนยันเรียกร้องก็คือ เสรีทรงผม การเสรีทรงผมสีผม ก็ สีผมของเราทรงผมของเรา มันก็เป็นสิทธิพื้นฐานตามเนื้อตัวร่างกายของเราอยู่แล้ว แล้วก็อย่างเคสล่าสุดก็มีเคสของ แฮชแท็กอาณาจักรฟ้าขาวที่มีเด็กสูญเสียชีวิตจากการที่ ถูกครูกดดันเรื่องทรงผม ก็เคสนี้ก็ไม่ใช่เคสแรก แล้วก็มันจะไม่ใช่เคสสุดท้าย ถ้าเกิดว่ากฎระเบียบ กระทรวงกฎระเบียบโรงเรียนต่างๆ ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังมีการกดดันนักเรียนต่อ แล้วก็ข้อที่สองก็เรื่องการแต่งกายค่ะ การแต่งกายก็เป็นสิทธิพื้นฐานตามเนื้อตัวร่างกายของเราเช่นกัน การแต่งกายไม่ได้ส่งผลต่อการเรียนหนูที่หนูทำอยู่หนูก็อยากยืนยันว่า ถึงจะแต่งไปเวทแต่ก็สามารถที่จะเรียนได้ค่ะ แล้วก็เรื่องพิธีกรรมต่างๆที่หนูไม่เข้าร่วมก็คือพิธีกรรมที่ เป็นการสืบทอดอำนาจนิยม อย่างพิธีไหว้ครูเนี่ยก็แบบเราก็จ่ายค่าเทอมเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เรียนแล้วก็ให้คุณครูสอนเรา ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าแบบจุดเริ่มต้นของการการเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ต้องมีจุดเริ่มต้น ถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะให้เริ่มวันไหน ที่ผ่านมาสมัยสิบปีก่อนก็มีพี่เนติวิทย์ทำสมัย หนึ่งถึงสามปีที่แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนเลวที่ทำ มันไม่ใช่หนูที่เป็นจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นมานานแล้ว เพียงแค่หนูแสดงออกของหนูในเวลานี้ในแบบนี้ที่ทุกคนมองว่าแบบ มันเร็วเกินไป หรือเปล่า ก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าแบบถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่เริ่มต่อไม่จะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะคะแค่นี้ค่ะ
หลังจากนี้ค่ะ เอ่อ เราก็ยังยืนยันจะเรียนที่นี่เหรอคะ หรือว่ามีแผนยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
จะเข้าอยู่ในบริเวณของลานอเนกประสงค์นะครับในช่วงเช้าวันนี้
ก็ยืนยันการเรียนค่ะเพราะว่าเรามีสิทธิ์เรียนที่นี่ เราสอบเข้าได้ที่นี่ค่ะ ทางกสม.เองก็บอกว่าเรามีสิทธิ์เรียนค่ะ
จะมีผู้ใหญ่เข้ามาคุยกับที่โรงเรียนให้เราไหม หรือว่าตอนนี้ได้คุยกับผู้ใหญ่คนไหนยังไงบ้างไหม
ก็มีได้คุยปรึกษาอยู่บ้างค่ะ
อืม แล้ว แล้วเขาจะมาคุยกับโรงเรียนมา มาเกลี้ยกล่อมมาเจรจาให้เราไหมคะ หรือว่ายังไง
ก็น่าจะมีมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ก็คือว่าเท่าที่บุ้งได้รับแจ้งมาวันนี้อะค่ะ ก็คือจะมี ทางพรรคก้าวไกลเข้ามาคุยกับที่โรงเรียนในเวลา เก้านาฬิกา ก็ ตอนนี้ก็รู้เท่านี้ แล้วก็เท่าที่รู้มาก็คือกสม เอ่อ พยายามประสานกับโรงเรียนอยู่อะค่ะ แต่ว่าก็รออัปเดตอยู่
วันนี้คือหนูจะเข้าไปคุยด้วยไหมหรือว่าวันนี้หนูมาเรียนหรือยังไงคะวันนี้ที่มา
มาเรียนค่ะ
ก็คือมาเรียนปกติ
เพราะว่าที่ผ่านมาที่สามวันที่เข้าไปโดยไม่ปกตินั่นก็พยายามขอให้ผู้บริหารมาพูดคุยแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมมาพูดคุยค่ะ
แล้วเข้าไปหนูเข้าไปได้เรียนปกติใช่ไหมคะลูก
ได้เรียนปกติค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราจะเป็นการของเข้าแถว
ก็จะมีแบบ ผู้ปกสมาคมผู้ปกครองคอยตามนะคะแล้วก็แบบมีคำพูดบ้าง
ของมัธยมศึกษาชั้นมต้นนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับจะเข้าแถวอยู่บริเวณของ
ถ้าสุดท้ายหนูได้เรียนที่นี่เนี่ย
หน้าห้องตัวเองนะครับหน้าชั้นเรียนของตัวเอง
แล้วเขามีการทำเหมือนประชาพิจารณ์ร่วมกันกับเด็กๆคนอื่นในเรื่องการแต่งกายทรงผมเหมือนกับ
ในเวลานี้นะครับขอความร่วมมือนะครับนักเรียนที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ
อาจจะมีการทำกฎระเบียบใหม่ที่ให้เด็กๆทุกคนมีส่วนร่วมหนูจะยึด
ในบริเวณของโรงเรียนนะครับ ให้มาเข้าแถวนะครับในบริเวณของ
ตามกฎระเบียบที่ทุกคนมีส่วนร่วมไหมลูก
จุดเข้าแถวของตัวเองด้วยครับ
ก็ต้องเป็นกฎระเบียบที่นักเรียนมีส่วนร่วมจริงๆค่ะ
เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมหน้าเสาธงในเช้าวันนี้นะ
ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับการบอกว่าต้องแต่งตัวชุดนักเรียนทำผมไม่เรียบร้อยทุกคนนะที่หมายถึงว่าทุกคนเลยอันนี้หนูจะรับตามที่เป็นความเห็นส่วนรวมนะคะ
ก็ต้องรับตามนั้นค่ะ เพราะว่าในเมื่อแบบทุกคนนักเรียนทุกคนได้เลือกจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับ
มต้นนะครับห้องไหนยังไม่ครบนะครับมีเพื่อนฝากตามเพื่อนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เพราะว่าที่หนู ไม่ต้องการใส่เนี่ยคือแบบหนูไม่ได้คิดว่าจะยกเลิกไปเลยนะ คือ หนูคิดว่าใครอยากใส่ก็ใส่ ใครอยากใส่ไปเวทก็ใส่ โดยพื้นฐานอยู่ในความเหมาะสมอะค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโรงเรียนมีการที่เอ่อจะให้นักเรียนทุกคนได้มีสิทธิ์ออกเสียงสร้างกฎระเบียบร่วมกันตรงนี้น่าจะเป็นทางออก
ใช่ค่ะ เพราะกฎมันต้องเป็นกฎที่สังคมยอมรับได้ กฎที่ ใช้ได้จริงแล้วก็ มันเหมาะสมเกือบควรให้ทุก คนที่โดนใช้อะมีส่วนร่วมในการ ออกแบบมัน
แล้วอยากจะตอบยังไงกับ feedback สังคมตอนนี้ที่ค่อนข้างจะแบบร้อนแรงมาก ก็คือฝั่งหนึ่งก็คือไม่เห็นด้วยเลยอีกฝั่งหนึ่งก็แบบ support เราเต็มที่ อยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้ครับ
ก็ ขอบคุณที่แบบ โต้แย้งกันมาถกเถียงกัน ก็ก็มีทั้งคนที่แบบมีสาระในการโต้แย้งและคนที่แบบ โต้แย้งโดยการที่แบบว่าอย่างเดียวโดยไม่สนสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่ค่ะ อืม
แล้ว movement หลังจากเนี้ยครับ จะมีการคือมันมีแนวทางมากมาย ตอนนี้บางคนก็เสนอว่าอาจจะมีการไปฟ้องศาลปกครองหรือเปล่าอะไรเงี้ย ในแนวทางแบบเนี้ยหยกหรือว่ากับเอ่อผู้ปกครองอย่างบุ้งเนี่ยมีการได้คุยกันหรือเปล่าครับ
ก็ได้คุยกันอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวหนูอะ อืมรู้สึกว่าแบบ ยังไม่อยากฟ้องเพราะว่าแบบ เราเหมือนแบบเราก็มีสิทธิ์เรียนทางกสมก็บอกว่าเราเรียนได้ก็เลยแบบ ยังไม่อยากฟ้องเท่าไหร่ค่ะ
อืมก็
พี่บุ้งคิดยังไง
อืม <chuckles> โอเค ก็เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าพี่บุ้งแบบ
ประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมหน้าเสาธงในเช้าวันนี้นะครับ
อ่ะไอ้ที่คุยกันไว้เมื่อคืนนะลูกที่หนูบอกว่าหนูไม่อยากต้องฟ้องอะ
ในวันนี้นะครับวันจันทร์จะเป็นการเข้าแถว
ฮะเออใช่
เออ
ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ
เออ ก็คือว่าหยกอะค่ะได้พูดกับบุ้งเอาไว้ว่า
ในบริเวณของลานอเนกประสงค์ โดยนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับจะเข้าแถวอยู่ใต้อาคาร
หยกได้พูดกับบุ้งเอาไว้ว่า
สิบห้า
เอ่อ
นักเรียนชั้นมสอง
เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมไหมเพราะว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจ
และมสาม นะครับจะเข้าแถวอยู่ในบริเวณของลานอเนกประสงค์ครับ ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับจะเข้าแถวอยู่ในหน้าชั้นเรียนของตัวเองนะครับ
กระบวนการยุติธรรมเท่าไหร่แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ตัวบุ้งเองคือบุ้งอาจจะยังไม่ได้ตัด
นักเรียนที่กำลังทำกิจกรรมอยู่ในจุดต่างๆของโรงเรียนในเวลานี้นะครับขอความร่วมมือนะคะ
ช้อยตรงนี้ซะไปซะทีเดียวอะค่ะก็อาจจะแบบ ขอเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้หน่อยแล้วก็
รีบไปเข้าแถวในจุดเข้าแถวของตัวเองนะครับเพื่อการทำกิจกรรมหน้าเสาธงที่ราบรื่นในเช้าวันนี้ครับ
แล้วก็ต้องคุยกับน้องด้วยว่า ถ้าสมมุติว่าเรายื่นข้อดีข้อเสียเหตุและผลทุกอย่างให้น้องไปแล้วน้องจะตัดสินใจยังไง ก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นเป็นความเป็นการตัดสินใจของน้องค่ะ
แล้วอย่างวันนี้อะครับที่ทางพรรคก้าวไกลเขาเดินทางมา เหมือนเขาเรียกว่าหาทางออกร่วมกันก็คือในฐานะ ฝั่งนึงก็คือหยกฝั่งนึงก็ทางโรงเรียนเนี่ย เรามีอะไรอยากจะฝากบอกพวกเขาไหม พรรคก้าวไกล
ก็ อืม ก็กว่าที่จะออกแถลงการณ์หนูก็ปีนโรงเรียนมาตั้งสามวันแล้ว <laughs> ก็ก็ค่อนข้างทำงานช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ เรื่องการแต่งกายเรื่องทรงผมเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งในนโยบายของก้าวไกลนะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ก็หนึ่งในสามร้อยนโยบายของก้าวไกล
ใช่ค่ะก็
แล้ววันนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อไปอะครับ ในเมื่อเขาปิดประตูโรงเรียนแล้วหรืออะไร
อ๋อ ตรงนั้นมันยังไม่ปิดเนี่ยคะใช่ไหม วันนี้หยกอาจจะได้เข้าเรียนตามปกติก็ได้นะลูก
อืม
อืม นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเก้าโมงนะครับ คือทาง
ครับก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณหยกนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของโรงเรียนก็ต้องรอดูนะครับนี่มี นะครับทาง ใครเอ่ยนะครับเดินทางมาเมื่อสักครู่นี้น้องหยกก็ นะครับมีผู้ปกครองรายหนึ่งนะครับก็ได้ มีการดำเนินการนะตะโกน ตำหนินะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ไม่
ยังไง
ให้เข้า
ก็ต้องรอดูว่าทางคุณครูจะให้น้องหยก เข้าเรียนหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ด้วยนะครับ ก็เป็น
ก็ต้องรอติดตามกันท่านผู้ชมครับ
ที่กำลังเดินอยู่ในบริเวณต่างๆของโรงเรียนในตอนนี้นะครับ ก็อีกสักครู่นะครับเราจะทำการเข้าแถวหน้าเสาธงกันในเช้าวันนี้นะครับ
ก็น้องหยกก็ได้เข้าไปแล้วนะฮะ
และอีกสักครู่เช่นกันนะครับจะทำการปักแถวช่วงบ่าย
แล้วก็